ก็มาเจอกันอีกครั้งหนึ่งนะฮะกับ Skill Up รับเงินล้าน อี พี ที่ เจ็ด แล้วนะ วันนี้เข้ามาสู่หัวข้อของ เอ่อ EDIFY EDIFY จะทำให้ผลลัพธ์ของเราเพิ่มขึ้นแบบเปลี่ยนเปลี่ยนผลลัพธ์เราไปมหาศาลเลย จากเดิมที่เราเคยทำงานแบบเดิม แต่ขาดไร้ไร้ซึ่งการ EDIFY นะฮะ คราวนี้ถ้าเกิดเราเติมส่วนนี้เข้าไปได้ มันจะทำให้ผลลัพธ์ของเราจากการทำงานแบบเดิมพุ่งขึ้นมาทันที ผมใช้มาแล้วเอ่อก็ปีกว่าๆนะครับ ทุกคนคงจะเห็นผลลัพธ์ของผมแล้วว่ามันขนาดไหนนะครับ แล้วทุกวันนี้ยศก็ยัง EDIFY อยู่เหมือนเดิม เราเรียนรู้ หนึ่งถึงหก มาแล้ว ใน อี พี ที่ หก เนี่ยได้มีการพูดถึงเรื่องของการส่งคลิป หรือเรื่องของการนัดพบ นัดเจอเพื่อไปให้ข้อมูลต่างๆกับผู้มุ่งหวัง อ่า นี่คือนี่คือสิ่งที่เกิดขึ้นใน อี พี หก เวลาเราไปเจอรายชื่อเกรด B สิ่งที่เราเจอนะฮะก็คือนี่เลย ต้องนัดพบ หรืออาจจะต้องส่งคลิป หรืออาจจะต้องเชิญผู้นำไป อาจจะต้องเชิญ upline ไป EDIFY เกิดขึ้นตอนนั้นฮะ เกิดขึ้นตอนก่อนที่คุณจะส่งคลิป ก่อนที่คุณจะเชิญ upline ไปคุย ก่อนที่จะพาเขามาร่วม โอ พี พี ก่อนจะพาเขาเข้าเนื้อหางานอะไรก็ตามแต่ EDIFY คือ การเพิ่มมูลค่าให้กับสิ่งสิ่งนั้น จนผู้ฟังรู้สึกว่า พลาดไม่ได้ นี่คือวัตถุประสงค์ของคำว่า EDIFY ตัวของผู้ฟังเองต้องเกิดความอยากหลังจากเรา EDIFY แล้ว วัตถุประสงค์ชัดเจนมาก คือทำให้เกิดความอยากฟัง อยากเจอ อยากดู พลาดไม่ได้ มีคนสนใจธุรกิจอินดีมทักมา พี่อยากจะส่งคลิปวิดีโอเขาทักมา สนใจครับ มันคืออะไร ด้วยความที่พี่ก็เป็นคนซื่อเนาะ <laughs> ด้วยความที่พวกเรามันก็เป็นคนซื่อฮะ พวกเราก็เลย นี่ครับ ผมแนะนำด้วยคลิปวิดีโอคลิปนี้ พี่ดูให้จบนะครับ ง่ายๆ สั้นๆ แค่นั้นเอง คำถามคือหลังจากที่พี่ตอบรับคำว่าสนใจของเขา ด้วยการส่งคลิปไปแบบง่ายๆ สั้นๆ ตามที่ยกตัวอย่างเมื่อกี้ ตัวของผู้สนใจหรือที่เราเรียกกันว่าผู้มุ่งหวัง ตัวของผู้สนใจหรือผู้มุ่งหวัง เขาไม่ได้รู้สึกเพิ่มขึ้นมาเลยว่า เขาจะอยากดูคลิปนี้ นั่นแหละครับ คือความผิดพลาดสำคัญตรงนี้ครับ พี่ๆน้องๆทุกคนจะต้องรู้เลย กรุณาอย่าดูถูกผู้มุ่งหวัง อย่าเด็ดขาด กรุณาอย่าดูถูกผู้สนใจ อย่าเด็ดขาด พี่จะส่งข้อมูลให้เขาส่งส่งไม่ได้ พี่จะทำกับเขาเล่นๆไม่ได้ ถ้าเกิดเขาเขาให้เกียรติพี่แล้ว ถ้าเกิดเขาให้เกียรติที่จะทักพี่มาแล้วว่าเขาสนใจนะ แสดงว่าเขาคัดเลือกมาจากคนหลายร้อยหลายหลายพันหลายหมื่นคนเลยนะ ถึงมาโป๊ะเอ๊ะปะใส่ตัวเองเนี่ย จริงป่ะ พี่ผ่านการคัดเลือกในหัวจิตหัวใจเขามาแล้ว การ EDIFY คือหนึ่งในการให้เกียรติ ผู้มุ่งหวังหนึ่งในการให้เกียรติผู้สนใจนั่นเอง มีคนทักเข้ามาบอกว่าพี่สนใจอินดีมคืออะไรหรอ ตัวเองต้องคิดไว้ในหัวเลยครับว่าตัวเองจะ EDIFY สิ่งที่กำลังจะบอกเขายังไง EDIFY คือการเพิ่มมูลค่า สมมุติว่าพี่ต้องการจะส่งคลิป สมมุติก่อนนะ เอาเอาทีละเรื่องนะ เอาเป็นเรื่องคลิปก่อน สมมุติว่าพี่กำลังจะส่งคลิปไปหาเขา มันเป็นคลิปวิดีโอความยาว สี่สิบ นาที EDIFY ตัวคลิปทำยังไง พี่จะต้องเอาข้อมูลแวดล้อม และความเห็นของตัวเอง บอกเล่าให้เขาฟังก่อนว่าจะเจออะไรในคลิปนี้ เอาข้อมูลแวดล้อมกับความเห็นส่วนตัวใส่เข้าไป เช่น ปัจจุบันฮะ เราอาจจะเคยดูคลิปที่แนะนำธุรกิจมาเยอะมากครับพี่ บางคลิปก็สั้น บางคลิปก็ยาว ข้อมูลแวดล้อม ความเห็นส่วนตัว แต่ตัวผมเองอ่ะ เจอคลิปอยู่คลิปหนึ่งที่ทำให้ผมตัดสินใจเข้ามาทำอินดีม คลิปเนี้ยมันเปลี่ยนวิธีคิด เปลี่ยนวิธีคิดและทำให้ผมมองเห็นเส้นทางที่จะทำให้ผมปลดหนี้ได้ ผมสละเวลาครับพี่ ผมสละเวลาที่ผมต้องพักผ่อน สี่สิบ นาที นั่งดูมัน แล้วพี่เชื่อไหมมันเปลี่ยนชีวิตผมตั้งแต่วันนั้นจนถึงวันนี้เลยครับ ที่ผมจนทำให้ผมได้มาเจอกับพี่เนี่ย พี่คิดว่าตัวพี่เองจะสละเวลาเพื่อคลิปจะเปลี่ยนชีวิตได้สัก สี่สิบ นาทีไหมครับ นี่คือการยกตัวอย่างให้มูลค่ากับคลิปก่อนที่จะส่งไป เขาเขาเขาพร้อมจะดูไหม เขาจะอยากดูไหม ถ้าเป็นพี่อ่ะ พี่เจอคำพูดแบบนี้เข้าไป พี่จะอยากดูไหม กับอีกคนนึง สวัสดีครับ สนใจอินดีมครับ นี่เลยครับ คลิป สี่สิบ นาที พี่ดูให้จบนะครับ ดูจบแล้วทักผมกลับมา มันก็แค่นั้นน่ะ เออ นึกออกป่ะ ใส่มูลค่าที่เป็นตัวตนของตัวเองลงไปครับ ไม่ไม่ต้องมาก๊อปปี้คำพูดผมก็ได้นะ แต่ใส่มูลค่าที่เป็นตัวตนของตัวเองลงไป ผลลัพธ์จะเปลี่ยนไปทันทีครับ ถ้าเกิดเขาเปิดใจเพื่อที่จะดูแน่นอนคลิปมันจะทำงานของตัวมันเอง เช่นเดียวกัน อันนี้คือการส่งคลิป มีอีก แล้วถ้าเกิดว่าเขานัดหมายมาคุณยศเขานัดหมายให้ไปพบคุยกัน ไปพบปะพูดเจอพูดคุยกัน แล้วเราอยากจะพาผู้แนะนำไป เราอยากจะชวน upline เราไป ได้ครับพี่ เดี๋ยวยังไงผมจะพา upline ผมไปเจอพี่ด้วยนะครับ ทุกอย่างมันก็จบอยู่แค่นั้นน่ะ มันเขาเขาไม่ได้รู้สึกว่าเขาอยากจะเจอ upline คุณน่ะจริงป่ะ คุณน่ะอยากให้ upline คุณไปช่วย ได้เลยพี่ เดี๋ยววันเดี๋ยวถึงเวลานัดเนี่ย ผมมีบุคคลท่านหนึ่งอยากจะพาไปเจอพี่ด้วย เป็นโชคดีของผมจริงๆเลยที่ได้ทำงานร่วมทีมกับเขาคนนี้ เรื่องยากๆอ่ะพี่เขาอธิบายออกมาซะง่ายจนเราเข้าใจ แล้วเวลาเรามีคำถามพี่เขาก็ตอบให้เราได้อย่างมีความชัดเจน ผมไม่อยากให้พี่พลาดจริงๆที่จะได้คุยกับคนคนนี้ไม่แน่ฮะ คำพูดที่เขามีประสบการณ์ที่พี่คนนี้เขามีอ่ะอาจจะปลดล็อกอะไรให้กับตัวเราได้ถึงแม้ว่าเราจะไม่ได้ทำงานเดียวกันก็เป็นไปได้ครับ โอ้โห มันคือใครวะกูรอเจอนึกภาพออกไหมเมื่อคุณให้มูลค่ากับ upline คนที่จะไปพบเขาก็จะรู้สึกว่าเขารอฟังคนคนนี้นะเขาจะเปิดใจรอฟังคนคนนี้ครับ ไม่ใช่ว่าพาใครมามึงจะพาใครมาเหรออ๋อ upline ผมพี่สมัครก่อนผมมาสองเดือนรายได้เยอะมากเลย แนะมัน <coughs> เอาอีกทีนึง EDIFY ไม่ใช่การแนะนำให้รู้จัก เดี๋ยวผมจะพาคุณยศจันทนเสวีซึ่งเป็นคนที่มีรายได้หลักนี้ไปพบกับพี่นะครับ มันไม่เกิดประโยชน์ที่ทำให้เขาอยากเจอ แต่เขาจะอยากเจอก็ต่อเมื่อเขารู้สึกว่ายศเนี่ยหรือคนที่คุณกำลังแนะนำอยู่เนี่ย สร้างประโยชน์อะไรให้กับเขาได้ คุณจะต้องใส่ภาพแวดล้อมคุณต้องใส่ความคิดเห็นของคุณว่ามันสร้างประโยชน์อะไรให้กับเขาได้จนเขาเกิดคำว่าอยากอยากที่จะดูอยากที่จะเจออยากที่จะคุยด้วย คำว่า EDIFY ไม่มี ไม่มีจุดตายตัวไม่ใช่บริบทที่จะ copy แต่มันคือวิธีการคิดของพี่ว่า ทำไม พี่ถึงคิดว่าพี่อยากจะส่งคลิปนี้ให้เขา ทำไมอ่ะทำไมพี่ถึงอยากจะให้ให้ผู้แนะนำของพี่หรือ upline คนเนี้ย upline ของพี่คนเนี้ยไปคุยกับเขา ทำไมอ่ะ ถ้าพี่ตอบโจทย์ตรงนั้นได้นั่นแหละครับคือการ EDIFY พี่เล่าเรื่องนั้นให้เขาฟัง พี่ๆน้องๆฟังกันดีๆนะฮะข้อมูลเดียวกัน ข้อมูลที่หนึ่งถูก EDIFY ข้อมูลข้อมูลเดียวกันเลยกับคนที่สองไม่ได้ผ่านการ EDIFY ได้ผลลัพธ์ต่างกันชัดเจนครับ เวลาตัวเองประชาสัมพันธ์น่ะอยากให้เกิดผลลัพธ์ไหมอ่ะ หรือแค่จะประชาสัมพันธ์ไปเรื่อยๆก็ไหนๆจะไหนๆจะส่งคลิปทั้งทีอยากให้มันได้ผลไหม ไหนๆจะนัด upline ไปคุยทั้งทีอยากให้มันได้ผลไหม ไหนๆจะเชิญเขาเข้าไปฟัง โอ พี พี ทั้งทีอยากให้มันได้ผลไหม คืนนี้มี โอ พี พี อยู่ในแล้วแต่เลยฮะอยู่ในห้องออนไลน์ห้องนี้นะ คืนนี้มี training อยู่ที่ห้องนี้นะ ไปพวกเราไปฟังกัน เออเออพี่ครับพี่ลืมเรื่อง EDIFY หรือเปล่าครับ ก่อนที่พี่จะชวนใครไปฟังอะไรก็ตามแต่พี่ต้อง EDIFY สิ่งนั้นก่อนจริงเปล่า คืนนี้มี โอ พี พี ใครเป็นคนบรรยาย เอาตรงนั้นนะฮะมา EDIFY คุณต้อง EDIFY ผู้บรรยาย คุณจะต้องบอกคนที่คุณจะเชิญเข้าไปไม่ใช่อยู่ดีๆก็ไปเข้าไปฟังเข้าไปฟังถ้าว่างก็ฟังนะ ถ้าว่างค่อยไปฟังมันสำคัญไหม มันไม่สำคัญไง เมื่อมันไม่สำคัญแสดงว่าเขาพลาดได้ไหม เขาพลาดได้ไง เขาก็จะคิดในใจทันที ว่าผู้บรรยายมันตกต่ำ ในหัวเขาเนี่ยตัวเขาสูงกว่าผู้บรรยายทันที กูจะเข้าไม่เข้าก็เรื่องของกู กูพลาดได้ โอ พี พี นี้ไม่ได้สำคัญ การบรรยายนี้กูไม่ได้ใส่ใจ เอาไว้ว่างแล้วจะไปฟังนะ นั่นหมายความว่าคุณจะต้องบอกให้ผู้ฟังเนี่ย เขารู้สึกว่าพลาด พลาดคู่นี้ไม่ได้ พลาดคนนี้ไม่ได้ พลาดผู้บรรยายไม่ได้ พลาดไม่ได้ ทำยังไงถึงจะให้เขาพลาดไม่ได้ ใส่มูลค่าเข้าไปครับ พ่อต้นแม่นกเคยเป็นเจ้าของบริษัททัวร์ เคยกำเงินเป็นสิบสิบล้าน แล้วทำไมวันนี้เขาถึงต้องมาทำอินดีม ทำไมวันนี้เขาถึงกลายเป็นมนุษย์เงินล้านในอินดีม ทำไมวันนี้เขาไม่ต้องออกไปทำทัวร์แล้วเงินก็ยังไหลเข้า คืนนี้เนี่ยเขาจะสละเวลา สละเวลาพักผ่อนของเขาเนี่ยมาเล่าเรื่องราวเหล่านี้ให้เราฟัง ไม่ว่าคุณจะทำอะไรอยู่ก็ตามแต่ผมอยากจะให้คุณหาเวลาฟังให้ได้ คุณต้องเจียดเวลามาฟังให้ได้ เพราะไม่รู้ว่าเมื่อไหร่แกจะมาพูดอีกทีนึง EDIFY ผู้บรรยาย แล้วคราวนี้มันต่างกันไหม ถ้าเกิดเขามาด้วยจิตใจแบบ เอออย่างนั้นเลยเหรอ โอ้เออเออเออว่าได้ได้ได้ เดี๋ยวถึงเวลาปั๊บกูเข้าห้องไปรอเลย เขาจะฟังด้วยการเปิดใจพร้อมรับฟังครับ ผู้บรรยายก็ทำหน้าที่ของตัวเองไป คนคนนี้ก็พร้อมจะรับฟัง เมื่อพร้อมจะรับฟัง เขาก็จะเก็บเกี่ยวสิ่งเนื้อหาบรรยายต่างๆได้ สุดท้ายแล้วสิ่งที่คุณพูดไปเมื่อกี้หนึ่งนาทีสองนาทีสามนาที ที่คุณใช้เวลาไปกับการ EDIFY อ่ะ มันทำให้เกิดผลลัพธ์มากขึ้นจริงป่ะ คุณเสียเวลาเพิ่มขึ้นมาอีกไม่กี่นาที แต่ผลลัพธ์แม่งมหาศาลเลย หลังจากนี้ พี่รู้แล้วว่าการจะบอกให้ใครไปเรียน การจะบอกให้ใครไปประชุมออนไลน์ การจะเชิญคนเข้า โอ พี พี ออฟไลน์ การจะเชิญคนมาร่วมประชุม การจะไป training ใคร การจะพา upline ไปคุยกับกับผู้มุ่งหวัง การจะส่งคลิปวิดีโออะไรก็ตามแต่ ทุกอย่างอยู่ภายใต้คำว่า EDIFY ถ้าเกิด เราหมั่นฝึกฝน ทักษะนี้ Skill Up EDIFY เพิ่มทักษะการ EDIFY ได้ ทำมันทุกวัน ทำมันทุกวัน ลองทำมันทุกวัน ลองทำมันทุกวันครับ มันลองได้หมดทุกอย่าง คุณลองทำมันเรื่อยๆ คุณลองทำเรื่อยๆ มันจะกลายเป็นทักษะ มันจะกลายเป็น habit ถ้าคุณทำมันจน จน จนแบบ ที่ถ้าฝรั่งอะ ถ้าฝรั่งบอกอะ คือทำให้ถึง ยี่สิบเอ็ด วันอะ ทำติดต่อกันให้ได้ ยี่สิบเอ็ด วันอะ จากเรื่องธรรมดา มันจะกลายเป็น habit habit แปลว่า นิสัยครับ หลังจากที่มันกลายเป็น habit ถ้าคุณทำมันต่อได้มากพอ มันจะกลายเป็น automatic ครับ ก่อนจะส่งคลิป automatic ทำงานปั๊บกู EDIFY ไม่ต้องคิดเลย มันไม่ต้องคิดเลย มันจะออกมาแบบอัตโนมัติ ถ้าพี่ทำมันได้เหมือนที่ผมทำได้ พี่จะไม่สงสัยเลยว่าทำไมมีคนสมัครกับผมทุกวัน ถึงแม้ผมจะอยู่ตำแหน่งนี้แล้ว ถึงแม้ว่าผมจะมีรายได้ขนาดนี้แล้ว เวลาผมส่งข้อมูลให้ผู้สนใจ เวลาผมส่งข้อมูลให้ผู้มุ่งหวัง ใส่ทุกทักษะเหมือนกัน เพราะผมเชื่อมั่นว่าหนึ่งคนเท่ากับหนึ่งสังคม การได้เขามาหนึ่งคน นั่นหมายถึงเราได้สังคมเขามาอีกหนึ่งสังคม แล้วผลลัพธ์ของตัวเองจากการ EDIFY จะเกิดขึ้นมหาศาลครับ ไปลองทำกันดูนะฮะ อี พี นี้ อี พี นี้จะทำให้ผลลัพธ์ของพี่ๆเปลี่ยนไปเยอะแยะมากมาย ทักษะนี้ดีตรงที่ฝึกได้ครับ ไม่ใช่พรสวรรค์ EDIFY ไม่ใช่พรสวรรค์ EDIFY เกิดขึ้นจากการฝึกฝนเท่านั้น หลังจากรู้แล้ว ลงมือทำไหม ทำแล้วต่อเนื่องไหม ถ้าลงมือรู้ทำลงมือต่อเนื่อง ชัดเจนครับ ทำไปเรื่อยๆ มันจะกลายเป็น habit มันจะกลายเป็น automatic ฟังซ้ำๆ ถ้าไม่เข้าใจก็ฟังซ้ำๆ นะครับ ผมสรุปให้นะ ผมสรุปให้อีกทีนึงนะ ก่อนจะจากกันนะครับ สรุปเนื้อหาทั้งหมดนะ EDIFY คือการเพิ่มมูลค่า เพื่อทำให้เขารู้สึกว่าพลาดไม่ได้ และวิธีการ EDIFY คือการเอาสภาพแวดล้อมกับความคิดเห็นส่วนตัว ใส่ลงไปให้กับเขา โอเช ไม่ว่าพี่จะทำงานอะไรก็ตามแต่ ถ้าเกิดว่าพี่มีทักษะนี้ เพียงทักษะเดียวด้วยนะ และนำออกมาใช้ได้อย่างต่อเนื่อง เพียงเท่านี้พี่ก็อยู่เหนือคนทั่วๆไปที่ไม่รู้เรื่องนี้แล้วครับ เนี่ย ยศกำลัง EDIFY เรื่อง EDIFY รู้สึกไหมว่าพี่พลาดโอกาสของการ EDIFY ไม่ได้ สำหรับวันนี้ผมไปก่อนแล้วครับ ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ บ๊ายบาย รักทุกคนนะจ๊ะที่รัก ฝึกให้กลายเป็นสันดานเลยนะฮะ <laughs>